สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ฮะน้องมีนะครับเหรียญวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม มาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะ วันนี้มีมาประมาณเกือบ20องค์นะพี่นะเกือบ20องค์นะครับ ก็จะมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ คู่ละ300บาทนะครับ วันนี้ก็มีมาให้ประมาณ เกือบ10คู่ได้พี่นะไม่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรับชมนะฮะรายการที่1ก่อนเลยนะครับพี่นะ ถ้าสนใจก็สามารถทักขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับพี่นะที่ ID ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ มาองค์ที่1ครับ องค์ที่1ครับมาเป็นเหรียญเสมานะครับ รุ่นรวยสุขใจด้านหลังหนุมานพี่นะฮะนูนๆเลยพี่นะครับนะหน้ากากหลวงพ่อชุบเงินครับรายการนี้พี่นะนี่ครับ เลขคนเบอร์184พี่เนื้ออันปาก้าครับนี่ฮะรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับ <coughs> รายการที่2มาเป็นรุ่นนี่ฮะเจริญสุขครับนี่ เจริญสุขนะครับ มาเป็นเนื้อเหมือนมหาชนวนเลขคนเบอร์125นะครับนะรุ่นเจริญสุขนะพี่นี่ฮะผมแกะให้ดู นี่ฮะสวยๆพี่นะครับนะ ไม่ถูกไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะเป็นหลวงพ่อนะฮะอธิษฐานจิตนะครับนะหลับตาพี่นะครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะการันตีแท้ทันหลวงปู่ทุกรายการนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่2นะครับนะคู่ละ300บาทนะพี่นะวันนี้นะมีมาไม่มากพี่นะมีมาไม่เยอะนะครับ <coughs> ต่อมาฮะรายการที่3ครับ รายการที่3นะครับมาเป็นรุ่นสิงห์พยัคฆ์พันล้านนะครับสิงห์พยัคฆ์พันล้านนะครับจะขออนุญาตนะฮะแกะให้พี่น้องได้รับชมกันดีกว่านะครับเพื่อได้เห็นความสวยนะฮะ นะครับรายการที่3นะครับสิงห์พยัคฆ์พันล้านนะครับรายการนี้ นะฮะขอบดำซุ้มดำลงยาจีวรพี่นะฮะเลขโค้ดเบอร์1392พี่เลขโค้ดเบอร์1392พี่นะรายการนี้นะฮะรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4พี่โอ้โหรายการนี้สวยเลย รายการที่4รายการนี้สวยเลยฮะ รายการนี้นะฮะมาเป็นเนื้อสองกษัตริย์เลยพี่ นะฮะขัดเงาสวยๆพี่เงินทอง โอ้โหพี่ดูด้านหลังนะครับ เลขคนเบอร์63637นะครับนะ637โอ้โห ยังสวยครับพี่นะ นะฮะยังสวยครับพี่นะรายการที่5นะครับพี่นะ นี่ฮะคู่ละ300บาทพี่ยังไงก็ท่วมนะฮะ ต่อมาครับรายการที่5ครับพี่ชาย นะฮะรายการที่5นี่ฮะ รายการที่5นะฮะมาเป็นเนื้ออันปากก้าขัดเงาพี่เลขคนเบอร์698นะครับรายการนี้เป็นยันตะก้อนะพี่นะ นี่ฮะลงยาธงชาตินะครับ นะฮะเหรียญสวยพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่5นะครับนะ ต่อมารายการที่6ครับรายการนี้เป็นเหรียญนะยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับที่เขาเรียกว่ารุ่นปั๊มแตกนะครับรุ่นปั๊มแตกต้องรุ่นนี้เลยพี่นี่ฮะรุ่นปั๊มแตกนะครับเลขคนเบอร์540นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยันเหลืองครับรุ่นปั๊มแตกครับพี่นี่ฮะ นี่ฮะคนไปรอรับพระรุ่นนี้เนี่ยผมจำได้เลยนะเพราะผมอยู่ในหนึ่งเหตุการณ์นี้เพราะผมเป็นศูนย์ด้วย นะครับบอกเลยว่าคนโคตรเยอะพี่นะฮะตอนไปรับหลวงพ่อรุ่นนี้พี่นะเขาเรียกว่าหน้ายักษ์สองนะครับหรือว่าหน้าใหญ่นี่ฮะ รุ่นรวยเงินล้านนะพี่จำได้แม่นเลยนะครับนี่ฮะรายการที่6นะครับ นะฮะ ต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7ต้องมาเป็นรุ่นนี้นะพ่อให้รวยครับนะพ่อให้รวย นะ นี่ฮะพ่อให้รวยครับเป็นพิมพ์เสมือนของหลวงพ่อรวยนะฮะอันนี้ เลขคนเบอร์191ครับรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์พ่นทรายครับ นะฮะรุ่นพ่อให้รวยพี่นะดูเหรียญสวยนะครับนะเหรียญสวยนะยกคู่300 บาทเองพี่นะเบาๆแบ่งปันพี่น้องกันเช่นเคยครับ นะฮะสำหรับรายการนี้รายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับ รายการที่8มาเป็นเหรียญรุ่นสิงห์พันล้าน นะครับสิงห์พันล้านนะครับ รายการที่8นะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อสองกษัตริย์เงินทองพี่นะครับ เลขคุณเบอร์พี่735นะครับ735เลยพี่นะ นี่ฮะสวยๆ นี่ฮะ เนี่ยรายการนี้นะครับนะรายการที่8นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่9ครับนะรายการที่9เป็นรุ่นพยัคฆ์สยบไพรีพี่นะพยัคฆ์สยบไพรีครับเนี่ย เลขคนเบอร์114นะ114เป็นเนื้อลมดำนะ ฮะเรียกว่ารุ่นพยัคฆ์ สยบไพรีพินาศนะสยบไพรีพินาศนะฮะรายการนี้นะฮะรายการที่9นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่10หน้ายักษ์ยังมีองค์หนึ่งนะหน้ายักษ์ปั๊มแตกยังมีองค์หนึ่งพี่นะ รายการนี้นะรายการที่10นะครับยังมีหนึ่งองค์นะฮะ ยังมีหนึ่งองค์ครับลงยาเขียวเหนียวซับเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นะครับ รายการนี้รายการที่10นะครับนะ ต่อมาครับนะฮะเป็นองค์ที่11นะครับองค์ที่11มาเป็นเสมารุ่นบารมี99นะครับเสมารุ่นบารมี99ครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเสมานะฮะที่เป็นพิมพ์หลวงปู่นะครับหลับตานะพี่นะเป็นอธิเมตตาอธิษฐานจิตนะครับเลขค้นเบอร์พี่นะ116นะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่11นะครับ ต่อมาฮะรายการที่12ครับเป็นรุ่นเดียวกันพี่นะเป็นรุ่นเดียวกันนะ เป็นรุ่นเมตตาบารมีนะครับนะ นี่ฮะ รายการนี้นะครับเป็นหน้ากากผิวรุ้งนะครับเนื้อทอง ทองทิพย์หรือเปล่าพี่นะเลขคนเบอร์56นะฮะรายการที่12นะครับนะสวยๆเลยพี่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่13ครับนะรายการนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันพี่นะเมตตาได้มา4เหรียญนะครับนะส่วนรายการนี้จะเป็น เนื้อทองแดงซาตินพี่นะสวยๆนะครับ นะฮะ เลขคนเบอร์246นะครับนี่รายการนี้สวยมากพี่นะฮะ นะฮะสวยๆเลยนะครับรายการนี้รายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14ครับ รายการที่14ครับรายการนี้นะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับเนื้อปีกเครื่องบินหรือเรียกว่า เหมือนเนื้อปิดโตนะครับนะเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ลงยาแดงทึบนะครับเลขคนเบอร์116นะครับ นี่ฮะเนื้อปีกเครื่องบินนะครับนะ นี่ฮะสวยๆครับนะรายการที่14นะครับนะ ต่อมารายการที่15นะฮะเป็นรวยรับทรัพย์นะฮะ นี่ฮะรวยรับทรัพย์นะฮะเหรียญนี้ก็สวยนะเหรียญนี้ก็สวยนะครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับเป็นทองเงินแต่องค์แรกเป็นเงินทองนี่ฮะเลขคนเบอร์นะ735พี่นะครับเลขคนเบอร์735พี่นะสวยจริงๆนะครับ นี่นะสวยมากๆพี่นะครับนะเก็บได้เก็บพี่ชายนะครับเก็บได้เก็บนะครับ นี่นะรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16ครับโอ้โหรายการที่สวยมากพี่นะรุ่นรวยคู่บารมี168นะครับ รวยคู่บารมีนะครับนี่เป็นหลวงพ่อเงินกับหลวงพ่อเดิมนะครับนะสององค์พี่นะลงยาจีวรเป็นเนื้อ กระไหลเงินขัดเงาพี่เห็นไหม วิบวับวิบวับเลยพี่ดูนะอุ้ยสวยมากเลขคนเบอร์1106นะถ้าเป็นขัดเงานี่จะแพงพี่ นะจะแพงนะครับเนาะไม่ค่อยมีต้นทุนจะสูงขึ้นนะฮะแต่อยากให้เก็บพี่นะฮะ นี่ฮะสวยพี่นะครับรายการที่18นะครับ เฮ้ย16ปี16ต่อมาครับรายการที่17ครับ นะครับรายการที่17นะครับ รายการสุดท้ายพี่นะ17รายการสุดท้ายหมดแล้วนะครับวันนี้มีเป็นรุ่นพญาไก่แก้วนะครับรุ่นพญาไก่แก้ว นี่ฮะ โอ้โหเลขคนเบอร์35นะฮะสวยๆเลยพี่นะฮะพญาไก่แก้ว ลงยาจีวรนะครับนะสวยพี่งานพุทธศิลป์ นะครับเนาะ วันนี้ก็มีทั้งหมดเนาะที่พี่เนาะ17รายการนะครับพี่นะครับลองเลือกชมดูนะชอบถูกใจองค์ไหนเนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ดีไลน์ผมได้เลยนะครับสวัสดีฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะพี่นะขอบคุณมากนะครับ